แล้วก็ปลูกในพื้นที่เรียกว่าทุกจังหวัดแล้วนะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยนะครับยางพาราข้อมูลเนี่ยที่เขาบอกมีทั้งหมดตอนนี้นะครับเท่าที่จดทะเบียนกับกองทุนสงเคราะห์สวนยางเนี่ยมีทั้งหมด15ล้านไร่ นะครับ15ล้านไร่ลองคิดดูนะครับ15ล้านไร่ถ้าใช้ไร่เอสแมทริกสักไร่ละชุดเนี่ยนะครับ15ล้านชุด รวยแล้วครับ นะครับวิธีการฉีดเอสแมทริกในยางพาราที่ผมบอกนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องคือยางพารามีปัญหาอย่างหนึ่งคือว่านะครับถ้าเป็นภาคใต้เขาไม่สามารถใส่ปุ๋ยเคมีได้เพราะเขาใส่วันนี้คืนนี้ฝนตกไปหมดแล้วนะครับต้นก็สูงนะครับฉีดไม่ได้วิธีการใช้ในยางพาราฉีดอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับเราก็ฉีดที่พื้นผิวของลำต้นยางพารา ยางพาราไม้ผลไม้ยืนต้นเอสแมทริกโดยเฉลี่ยฉีดเดือนละ1ครั้ง นะครับเดือนละ1ครั้งนะครับ อันนี้เราพัฒนาไปแล้วนะครับปัจจุบันนี้เราฉีดกันอย่างนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับใช้ถัง200ลิตรเลยนะครับทีนี้ส่วนนี้มันห่างไปนิดนึงก็เลยต้องใช้คนมาเดินฉีดอย่างนี้แต่ถ้าบางส่วนที่แคบๆเขาต่อเก้าอี้นะครับแล้วก็นั่งฉีดกันแล้วนะครับปัจจุบันนี้นะครับเห็นไหมครับก็เดินฉีดกันง่ายๆอย่างนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราปลอดภัยนะครับ เราการันตีว่า ยางพาราเราใช้อย่างต่อเนื่องภายใน1เดือนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงนั้นเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับอันที่1เลยนะครับ เวลาเรากรีดตัวนี้นะครับเนื้อไม้เวลากรีดนะครับจะนุ่มขึ้นอันนี้เห็นได้ชัดเจน อันที่2ปริมาณน้ำยางเพิ่มมากขึ้น นะครับ เพิ่มมากขึ้นโดยเราจะจดเป็นตัวเลขน้ำหนักได้ บางคนนะครับเอ้ยน้ำยางเพิ่มมากขึ้นแล้วมีแต่น้ำหรือเปล่าเปอร์เซ็นต์ยางล่ะเราวัดได้เราค้นพบเรื่องน้ำยางก่อนนะครับแปลงนี้เราทดลองนะครับ18 สิงหาจนถึง16 กันยานะครับนี่เราฉีดไปนะครับมาดูตัวเลขตรงนี้นะครับอยากให้ดูอันนี้ก่อนฉีดอันนี้หลังฉีดจาก 4.6 กลายมาเป็น 5.3 เห็นไหมครับตรงนี้เราทดลองนะเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นตลอด 4.1 เห็นไหมครับโดยส่วนใหญ่แล้วเพิ่มขึ้นนะครับดูตรงนี้ครับความแตกต่าง 0.7 กิโล 1.2 กิโล 1.1 กิโลทั้งหมดนี้รวมค่าสถิติแล้ว ภายใน1เดือนน้ำยางแปลงนี้เพิ่มขึ้น 21% นะครับ 21% เยอะไหมครับดูภาพนี้นะครับภาพนี้พบเป็นกราฟเลยนะครับตัวเลขด้านล่างเป็นตัวเลขที่กรีดน้ำยางปกติที่ไม่ใช้ S-Matic ตัวเลขกราฟตัวบนเป็นตัวเลขที่เราเพิ่มขึ้นจาก 4.6 มาเป็น 5.3 ที่มาใช้ S-Matic นะครับแค่เดือนเดียวก็เห็นผลทีนี้บางคนบอกอ้าวเพิ่มแต่น้ำหรือเปล่าเราไม่หยุดแค่นั้นครับเราก็ไปวิเคราะห์ต่อว่าเปอร์เซ็นต์ยางนะครับโดยปกติยางเนี่ยจะอยู่เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นอยู่ประมาณ 28 30 อันนี้เราเพิ่มมาเป็น 38 37 39 นะครับอันนี้ 37% นะครับเมื่อเป็นแผ่นยางบางคนไม่วัดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เราค้นพบว่าเมื่อกรีดนะครับแผ่นยางเพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นผมกรีดวันนี้ผมได้ยางประมาณ10แผ่น เมื่อใช้ S-Matic ไปแล้วเราปรากฏว่าได้ยางเพิ่มเป็น12ถึง13แผ่น อันนี้เราก็ชี้วัดได้นะครับ เรื่องของยางพารานะครับ อันนี้ทุเรียนมาพระเอกเรานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่เนี่ยครับ อันนี้รู้สึกสวยน้อยกว่าวันนี้สวยกว่านะครับ อันนี้สวนทุเรียนนะครับ เห็นไหมครับ มันมีติดดอกเยอะ เราค้นพบว่าแปลงนี้นะครับของพี่เนี่ยเป็นแปลงออร์แกนิก 100% นะครับเขาใช้ เอสแมทริก อะไรครับ อะไรครับ ไม่ต้องครับ เหมือนกับฉีดน้ำเปล่า ไม่ต้องเลยครับ เอสแมทริก เนี่ยนะครับ ไม่ต้องใส่หน้ากาก ไม่ต้องใส่ถุงมือ อ๋อ น้ำยางยังไงครับ อ๋อ ฉีดทั้งหมดเลยครับ ฉีดทั้งหมดเลยนะครับ คือฉีดทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ฉีดทั้งหมดเนี่ยทั้งต้นเลยครับ ยังไงครับ รอยกรีดก็ฉีด ถ้ามันโดนก็โดนไปเลยครับ คือสมมติถ้ารอยกรีด เช่น ถ้ารอยกรีดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ฉีดทับไปทีอย่างนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องเว้นนะครับ ฉีดทับไปได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ทุเรียนนะครับ เห็นไหมครับ ก็ติดแตงโมนะครับ อันนี้ภาพให้เร็วๆนะครับ นะครับ เราค้นพบว่าเมื่อใช้ เอสแมทริก ในผักและผลไม้นะครับ ผักและผลไม้นี่ปรากฏว่าอายุในการเก็บเกี่ยวที่รอขายนานขึ้น แปลงสมมติแตงโมถ้าเก็บมานะครับ อันนี้อยู่ใน2อาทิตย์ 3อาทิตย์ ครับ ฮะ ทุเรียน อ๋อ โอ้ผมรีบเร็วเลยไป มีทุเรียนนะครับ ได้ครับ คือทุเรียนเนี่ยครับ เอางี้แล้วกัน ไม้ผลเนี่ยนะครับ ไม้ผลส่วนใหญ่ที่เรามีปัญหาก็คือว่า อันที่1ติดปีเว้นปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลทุกอย่างจะติดปีที่ติดดก ปีหน้าไม่ติดแล้ว อันที่2บางทีดอกเยอะมักจะร่วง อันที่3ดอกไม่ร่วง ผลติดเยอะ แต่มักจะผลจะไม่ขนาดไม่เท่ากัน แต่เมื่อใช้ เอสแมทริก คืออาหารที่แท้จริงของพืชนำไปใช้ได้ทันที ปัญหาเรื่องติดปีเว้นปีจะไม่มี ดอกร่วงจะลดน้อยลง ผลจะสม่ำเสมอกันอย่างนี้นะครับสำหรับไม้ผลจะฉีดแบบไหนเดี๋ยวมีสรุปตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้นะครับ ย้อนกลับมาเรื่องของผักและผลไม้เมื่อใช้ เอสแมทริก ฉีดอย่างสม่ำเสมอจะทำให้การเก็บนะครับ อยู่ได้นานขึ้นแปลงข้างๆนี้เจ้าของข้างนี้นะครับ อาทิตย์เดียวแตงโมมันจะเริ่มเหี่ยวแล้ว เมื่อผ่ามานี่2อาทิตย์นะครับ เมื่อผ่ามานะครับ ข้างในยังเต็มไส้ไม่ล้มแดงอยู่นะครับ ผักและผลไม้ทุกอย่างที่ใช้ เอสแมทริก ฉีดเนี่ยจะเก็บได้นานกว่าปกติ คุณภาพและรสชาติจะดีขึ้น สีสันจะจัดจ้านนะครับ เอาพริกนะครับ โคราชปลูกพริกเยอะ เจ้านี้อยู่ที่อำนาจเจริญ แปลงนี้ดูแปลงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นแปลงเดียวกันต่างกัน3สัปดาห์ อันนี้ก่อนฉีด อันนี้หลังฉีด ต่าง3สัปดาห์นะครับ อันนี้เขาทิ้งแล้วนะครับ อันนี้นักธุรกิจเรานะครับ ใจสู้นะครับ ต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ก็เลยทำตามสูตร3ครั้ง3สัปดาห์นะครับ เห็นไหม หมายความว่าไอ้ตรงนี้นะครับ เนี่ยปัญหาคือหนึ่งนะครับเขาเก็บพริกมาแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยบำรุง ต้นมันก็โทรมเนื่องจากเขาเป็นช่วงหน้าแล้งเขาไม่สามารถใส่ปุ๋ยเคมีได้ไม่มีฝนตกใช่ไหมครับต้นมันก็จะโทรมเมื่อเราเก็บพริกเรื่อยต้นมันโทรมเมื่อโทรมเสร็จอ้าวเจอปัญหาเรื่องโรคและแมลงอีกเจอแมงหวี่ขาวเจอเพลี้ยไฟอีกมันก็ทำให้ต้นมันโทรมไปอย่างนี้พออย่างนี้ปุ๊บได้ใช้ผลิตภัณฑ์เอสแมทริกฉีดไป3ครั้ง เหมือนกับเขาได้อาหารมาในเรื่องของการสร้างลำต้นกิ่งก้านใบแล้วก็ผลขึ้นเห็นไหมครับมันก็สามารถมีพลังงานในการสร้างดอกเมื่อดอกเสร็จก็สร้างผลได้นะครับเห็นไหมครับปัจจุบันก็ดกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ปัจจุบันสองคนนี้เป็นเพื่อนซีกันแล้ว นะครับปัจจุบันที่สองคนนี้เป็นเพื่อนซีอันนี้คือเจ้าของแปลงพริกอันนี้เป็นนักธุรกิจ ของ S Nature นะครับหรืออย่างโคราชเนี่ยเรื่องเห็ดเยอะนะครับ